สบายดีทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ คลิปนี้ EP นี้มาเปิดหัวคลิป อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าพี่น้อง มุมนี้เป็นมุมต้นกล้วยครับ มุมนี้เป็นมุมต้นกล้วย พาพี่พาน้องเข้าสวนคือเก่าครับพี่น้องครับ เพื่อมาเอาบรรยากาศ เอาความสดชื่น เอาความบริสุทธิ์ อากาศบริสุทธิ์เข้าปอดเข้าร่างกายมั่งครับพี่น้องครับ ก็เลยพาพี่พาน้องเข้าสวนคือเก่า มา ว่ามีหยังแหน่บัดทีนี้ มีหลายหลายอย่างหลายชนิดอยู่พี่น้อง อย่าให้เบิ่งไปเป็นทีละชนิดชนิดไปครับ ไปเบิ่งกันโลด นี่ครับพี่น้องครับ หลังจากเข้าสวนเปิดหัวคลิปด้วยต้นกล้วยแล้วก็เครือบักอึครับ หรือว่าฟักทองนั่นแหละครับ นี่ก็เป็นอีกพืชผักหนึ่งชนิดหนึ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาปลูกไว้ครับ เป็นพี่น้องว่าอิหยังนี่ มันเป็นผักชี ผักชีป่องเด้ นี่ครับ ผักชีป่องหรือว่า ภาษากลางเขาเอิ้นอิหยังบุพี่น้อง มันเป็นผักชีป่อง เป็นผักชีป่องที่กินกับลาบกับหยังอะนะ นี่ เขาเพิ่นหามาปลูกไว้ครับพี่น้อง คลิปนี้ EP นี้ก็เลยพาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งในสวนในไฮ่นี่แหละ หลังจากฝนฟ้าตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง โอ้ ตกแฮงคือกัน อยู่บริษัทก็ตกแฮงครับพี่น้อง อยู่บ้านนี่ก็ตกแฮงคือกัน เอา พาพี่พาน้องมาเบิ่ง หลายหลายคักอยู่ นี่ต้น นี่ยักษ์ต้นอิหยังวะพี่น้องเพิ่นหามาปลูก หามาปลูกหามาทิ้งไว้ ผู้เฒ่าครับ ดุมันคัก นี่จะเป็นสวนผักกูดพี่น้อง นี่เลย ยอดอ่อนสงสัยเพิ่นจะเก็บไปแล้วพี่น้อง มันก็จะมีอยู่ปลายๆอยู่ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องให้เบิ่งนี่ อัน นี่ครับพี่น้อง ยอดมันจะเป็นจังซี่นี่ใบจังซี่เก็บขายได้แล้วพี่น้องนี่จังซี่ครับ จังซี่ก็เก็บขายได้แล้วคืออ่อนมันอ่อนจะบานแล้วครับ ผักกูดก็เป็นผัก ในตระกูลของ ผักล้มลุก บ่ได้ยืนต้นครับเดี๋ยวต้นเพิ่นก็บ่สูงหรอกเพิ่นก็อยู่แค่นี้แหละพี่น้องนี่ ต้นเพิ่นก็จะอยู่ประมาณนี้แหละเพิ่นก็จะปลูก ในไร่เอ้ยใน ปลูกในทุ่งนาพี่น้องเพราะว่าพืชตระกูลนี่เพิ่นชอบน้ำ มันจะเป็นน้ำแบบ ขังๆนิดๆถ้าไปปลูกแบบน้ำหลายๆเลยก็ตายพี่น้อง นี่มันเป็นทุ่งนาเลยพี่น้องมันเป็นทุ่งนาแล้วเพิ่นดัดแปลงมาปลูกผักขายครับพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นพอได้เก็บขายแต่ละเช้าแต่ละเว็น นี่ก็ผักแว่นผักแว่นนี่ผักแว่นกันเดี๋ยว น่าจะเก็บไป เศษนึงแล้วมั้งผักแว่นเพิ่นตอนแรกเพิ่นหลายอยู่ครับ มาพาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่มีหลายอย่างอยู่ครับเป็น เอามาปลูกทิ้งๆไว้ ตามภาษาผู้เฒ่าเพิ่นนั่นแหละนี่ก็จะเป็นขนุนเด้นี่พี่น้องนี่เป็นต้นขนุนเพิ่นก็มาปลูกทิ้งไว้ ในสวน สวนน้อยๆพอได้เก็บได้กินครับนี่ อันนี้เป็นต้นบักทันเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าต้นพุทรานั่นแหละครับ หลายๆอันนี่เป็นกล้วยโอ้ต้นกล้วยมันก็งามเท่เลย พี่น้องเบิ่งเอา ก็ได้กินได้อยู่พี่น้อง กินเหลือกินแล้วก็ค่อยขาย นี่ก็เป็น หรือว่าฟักทองนี่แหละพี่น้องนี่ ขอบคุณครับ แต่ว่าบรรยากาศดีเย็นเย็นแห้งเด้พี่น้องเบิ่งท้องฟ้าโอ้ ลมห่วยห่วยห่วยไหม นะ ครับลมเย็นดีครับ เพิ่นลงมาไว้หลายหลุมอยู่พี่น้องมีแต่ทั้งนั้นเลย เพิ่นมามันเฮ็ดมันแกงอยู่ นี่ก็เป็นอีก ไฮ่นาตะกร้าสวนหนึ่งคือกันพี่น้อง มันก็จะเป็นมัด หลายหลุมอยู่เด้อบักอือนี่พี่น้อง คือหลายหลุมอยู่ แต่พอได้เก็บกินตามผู้เฒ่าเพิ่นนั่นแหละของผู้เฒ่าเพิ่น นี่ครับพี่น้อง เบิ่ง กำลังออกดอกเลยนี่ กำลังออกดอกเลยพี่น้องพุ่นนะ ออกหน่วยเราก็มีนี่ครับ ก็ต้องขี้งัวมาใส่ด้วยเนี่ยโอ้ยผักปังก็มีพี่น้องพุ่นนะ ผักปังครับอันนี้ผักปัง นี่ต้นมะกรูดสมซื้ออีหลีไหม กูดอีหลีเลย เอาว่ากันไปตามผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ด นี่พี่น้อง เอ๊ะเห็นบ่เนี่ยออกหน่วยอยู่ ออกหน่วยแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวก็พอได้กินได้อยู่ตัว ออกหลายหน่วยละ ตะไคร้ก็มีพี่น้องพุ่นนะ บ่พอได้ซื้อได้หาดอกพอได้เก็บได้กินอยู่นี่ล่ะ นี่ครับ ตะไคร้ นี่ก็จะเป็นแค่สวนผักกูด ทั้งนั้นเลยพี่น้องทั้งนั้นเลยแม่นทั้งนั้น ตามที่พี่น้องมันถามไทยเข้ามา ว่าจะเฮ็ดคลิปผักกูดว่าซั่น มื้อใดจะเฮ็ดให้เบิ่งว่าซั่นนี่ล่ะพี่น้อง มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะพี่น้อง แต่อยู่นี่ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ด สวนผสม เพิ่นเฮ็ดสวนผสมเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบ อย่างเดียวครับพี่น้องเพิ่นก็จะเฮ็ดผสมอันนั้นอันนี้จังซี่แหละ เฮ็ด ใส่บักบวบใส่บักอึแหน่ใส่กล้วยแหน่ใส่ตะไคร้แหน่จังซี่ไง เหมือนว่าพอมันออกผลผลิตแล้วก็พอได้เก็บกินพี่น้องนี่ เพิ่นก็ ใส่สปริงเกอร์เด้อพี่น้อง ใส่สปริงเกอร์รดครับหน้าแล้ง รด ใส่แตงแตงก็มี เพราะหน้าแล้งมันจะบ่มีน้ำเพิ่นก็ดูดน้ำมาจากคลองนี่แหละพี่น้อง เป็นไงครับพี่น้องครับ อยากพามาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ด ก็พอได้กินได้อยู่ครับ มีงัวมีผัก มีทุกอย่างเครื่องใหม่เครื่องครัว พอได้เก็บได้อยู่กิน มือบอนปลูกของกินน่ะ เขาบ่ว่าหรอกพี่น้องดีกว่ามือบอน ลักของเขาติ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศโอ้ย แสนจะเย็นลมห้วยห้วยห้วยมากสิพี่น้อง บรรยากาศดีมากๆเย็นสบายสบายเลยพุ่นนะ แล้วลองเบิ่งกันแล้วพุ่น นี่คือบรรยากาศท้องไร่ท้องนาชนบท ที่ว่าอย่างว่าที่ว่าทุกคนน่ะในเมืองกรุงอ่ะบ่สามารถที่จะสัมผัสได้กับบรรยากาศ แบบนี้ครับพี่น้องแต่มีแต่บ้านนอกคอกนาคือยังพวกเฮาจังซี่แหละ ที่สัมผัสบรรยากาศที่สดชื่น แล้วก็อากาศที่บริสุทธิ์จั่งซี้ได้ครับ บ่มีสารเคมี บ่มีพิษ บ่มีภัยพี่น้อง เบิ่งหนทางก่อนนี่ หนทางก็ยังเป็น เนี่ยครับ หนทางอะ เป็นลูกรัง เป็นขี้ดินอยู่ครับพี่น้อง บ่ได้เป็นเชิงลูกรังหรอก ก็จะเป็นขี้ดินจั่งซี้แหละ คือมันเป็นวิถีของชาวบ้านอยู่แล้ว เป็นธรรมชาติของชาวบ้านครับ บ่ต้องแต่งเติมหยังหลาย นี่ เบิ่งพื้นที่ไป โอ้ย บ่ต้องมีพิถีพิถันหยัง ค่ำมาแลงมาก็เก็บผักเก็บหญ้าที่โตปลูกไว้นี่พี่น้อง ปลาก็เลี้ยงอยู่ในบ่อแล้ว ผักก็มีอยู่นี่แล้ว อยากกินหยังก็เก็บเอาอย่างละนิดละหน่อย ตำน้ำพริกขึ้นมาน้ำปลาร้าซะพี่น้อง โอ้ย อันแต่ว่าจะแซ่บ เดี๋ยวสักสายๆ เราจะพาพี่พาน้องที่ตามที่บอกคลิปก่อนหน้านี้ไว้ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งไปชมวัดที่มีความสวยงามอยู่ระดับหนึ่งคือกันครับ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องขึ้นไปเนาะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้พี่ให้น้องได้รับชมกับบรรยากาศพืชผักของผู้เฒ่าที่เพิ่นปลูกครับพี่น้องครับ ก็บ่มีหยังหลายหรอก วิถีชาวบ้านชาวซองคือจั่งโต ก็เอาแบบง่ายๆ ก็มารีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนี่แหละ เพราะพื้นที่มันก็สะอาดสะอ้านโล่งกว้าง ให้สมกับผู้เฒ่าที่เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นไว้นั่นแหละ บ่ฮู้ว่าลูกหลานจะเอาเยี่ยงเอาอย่างบ้างบ่บุ จะมีแต่ผู้เฒ่านั่งเฮ็ดงอกๆ อยู่ล่ะพี่น้อง <laughs> เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งครับ แล้วก็แชร์กันหลายๆ เด้อครับ เดี๋ยวก็บ่าวชาติก็จะพยายาม เดี๋ยวไปกดไปเบิ่งคลิปให้พี่ให้น้องนี่ผู้ที่กดติดตามมาครับ เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ ความสุขบ่ให้ได้ ความไข้อย่าให้มี อย่าให้จน มีแต่รวยๆ ครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ สวัสดีครับ